คุณต้องการลาออกจากงาน เพราะต้องการเปลี่ยนงานใหม่ หรือว่าคุณต้องการลาออกจากงานเพื่อคุณมีความมั่นคงที่จะเกษียณได้แล้ว คุณต้องการแบบไหน นะคะ จริงๆเงื่อนไขหลักๆของการที่คนตัดสินใจลาออกจากงาน ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 กลุ่มหลักๆใหญ่ๆนะคะ ก็คือข้อแรกก็คือเรื่องของการต้องการเปลี่ยนงานใหม่นะคะ การเปลี่ยนงานใหม่ก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ ต้องการที่จะเปลี่ยน อาชีพใหม่ หรือว่าการทำงานหรือว่าที่ทำงานอยู่ใกล้บ้านมากขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนก็ต้องการเปลี่ยนงานใหม่ เพราะว่า ความต้องการส่วนตัวนะคะ ความต้องการส่วนตัวก็อย่างเช่น ต้องการที่จะเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะคะ เปลี่ยนสายงานที่ตัวเองเคยทำนะคะ หรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของการทำงานใหม่ นะคะ บางคนก็จะอยาก ปัจจุบันก็จะมีการทำงานแบบ work from home นะคะ บางคนก็ต้องการที่จะ work from home 50% นะคะ เดินทางไปออฟฟิศ 50% ซึ่ง บางที่ก็ถ้าสมมุติว่า ต้องการที่จะให้พนักงานเข้าออฟฟิศ 100% ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนคนนั้น หรือบางคนก็ต้องการที่จะออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ มีความใฝ่ฝันที่จะออกมาทำธุรกิจที่ตัวเองอยากทำนะคะ อันนี้คือคนกลุ่มแรกก็คือ ก็ยังต้องใช้ แรงงานเพื่อแลกกับเงินอยู่นะคะ คนกลุ่มที่2ที่ลาออกจากงานก็เพราะลาออกเพื่อที่จะเกษียณตัวเองนะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาจะมีการวางแผนของเขาอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะ เกษียณอายุตอนอายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาจะมีเงินเก็บมากพอนะคะ ในการที่จะ พิจารณาว่าค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเขาต้องใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะต้องมีเก็บเงินก้อนเท่าไหร่เพื่อใช้จ่ายในอนาคตด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขามี จำนวนเงินมากพอตรงส่วนนี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเขามีการเก็บเงินได้ตามเป้าหมายที่จะเกษียณแล้ว เขาก็สามารถที่จะออกจากงานมาได้นะคะ แต่ว่าบางท่านที่ออกจากงานมาก็สามารถที่จะทำงานอื่นได้นะคะ ตามที่ตัวเองชอบนะคะ อย่างเช่นอาจจะชอบเรื่องพวกของการเกษตร หรือว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆตามสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายหลักๆ เขาจะมีเงินเก็บมาอยู่แล้วนะคะ เขาจะไม่ได้แบบว่าทำงานเพื่อแลกกับเงินเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว นะคะ เพราะว่าเขามีเงินเก็บมากพอในการที่จะใช้ในอนาคต ดังนั้นไม่ว่าคุณจะตัดสินใจ ลาออกจากงานเนื่องด้วยเหตุผลได้งานใหม่หรือว่าต้องการเกษียณนะคะ คุณก็ต้องมีการ ตัดสินใจอย่างรอบคอบนะคะ แล้วก็มีการวางแผนไว้อย่างรอบคอบแล้วนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะลาออกจากงาน คุณก็ต้องให้แน่ใจนะคะว่าคุณได้งานใหม่แล้วนะคะ แล้วก็มีการเซ็นสัญญากับที่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าคุณตัดสินใจที่จะลาออกเพราะต้องการเกษียณ คุณก็ต้องมั่นใจว่าแผนที่คุณ ได้วางแผนมานั้นได้มี จำนวนเงินที่คุณเตรียมไว้นั้นได้สามารถที่จะใช้ได้ถึงอนาคตนะคะแม้ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนครูก็ ขอให้คุณมีความสุขกับการตัดสินใจแล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ของคุณนะคะ